โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ภายใน Pet Simulator 99 กันนั่นเองนะครับน้องๆต่อจากคราวที่แล้วนะครับทุกคนที่เราเนี่ยได้ทำการปลดล็อกเนี่ยไปถึงด่านที่ 50 กันนั่นเองใช่แล้วทุกคนด่านที่ 50 นะครับน้องๆคือด่านที่เราเนี่ยต้องทำการ rebirth ครั้งที่ 2 กันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับทุกคนเพื่อเราทำการ rebirth แล้วเนี่ยเราจะเจอกับอะไรกันบ้างถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้ว นั่นก็คือ 24payin.th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับน้องๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน 24pay.in.th ครับและทางร้านนะครับน้องๆ มีบริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits ราคาสุดคุ้มแค่เริ่มต้น 10 บาทเท่านั้นครับน้องๆ อย่างแรกเลยครับทุกคนสำหรับใครไม่ดูคลิปที่แล้วน้องๆสามารถทำการกดจ่ายด้านบนขวามือได้เลยนั่นเอง โดยที่รอบนี้นะครับน้องๆเป็นการ rebirth ครั้งที่ 2 กันนั่นเองแล้วหลักๆนะครับทุกคนการ rebirth ครั้งที่2เนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันอย่างแรกเลยนั่นคือการที่เราเนี่ยสามารถทำการจอยเข้า clan ได้นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อันที่2ครับทุกคนนั่นคือการเพิ่ม damage สัตว์นะครับทุกคนมากถึง 75%ซึ่งการ rebirth ครั้งแรกเรานะครับน้องๆจะได้ไปอยู่ที่ 75%พี่คิดว่าถ้าเกิดเราทำการ rebirth ครั้งที่2เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก 75%รวมเป็น 150%กันนั่นเอง แล้วก็ครั้งที่3ครับทุกคนนั่นคือ unrebirth กันนั่นเอง แล้วอันที่4ครับน้องๆก็คือการเปิดไข่แบบอัตโนมัตินะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเจ้าตัว Pet Simulator X เนี่ยคือน้องๆต้องทำการซื้อ game pass นะฮะและการที่5ครับน้องๆเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถทำการเปิดเพื่อลุ้นรับเจ้าตัวฮักเพชรกันนั่นเองตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆทำการ rebirth แค่ครั้งแรกเปิดแทบตายยังไงน้องๆก็ไม่สามารถทำการได้ในสิ่งเจ้าตัวฮักเพชรกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆต้องทำการ rebirth ครั้งที่ 2 ก่อนกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆมาครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาทำการ rebirth กันดูดีกว่านะฮะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรนะฮะ rebirth ไปเลยโอ้ว้าวว้าวว้าว oh my god <laughs> oh my god โอ้ และตอนนี้ครับน้องๆโอ้โหขาวโพ อารมณ์เหมือนกับว่าเราเป็นแบบ Doctor Strange อะไรประมาณนี้เลยนะครับน้องๆซึ่งตอนนี้นะทุกคนเราก็ทำการ rebirth รอบที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ โอ้โหดูนี่ทุกคนว่าเราได้อะไรกันบ้างหลักๆนี่ถือว่าเราได้ของมาแบบเต็มๆหน่อๆเลยนั่นเองแน่นอนครับน้องๆว่าเราสามารถทำการเปิดไข่แบบอัตโนมัติได้แล้วนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยต้องมาทำการเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะน่าเสียใจอยู่เนี่ยทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับน้องๆพี่คิดว่า damage ที่เรากำลังมีอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันก็เยอะมากพอบวกกับสัตว์ที่เรานั้นทำการเปิดทิ้งไว้น่ะมันก็เยอะมากพออยู่แล้วนะฮะนี่เลยทุกคนเปิด auto farm ไปเลย แป๊บเดียวยังไงเราก็ได้อยู่แล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องเจ้าตัวหนังสือกันบ้างดีกว่านะครับน้องๆว่าตัวหนังสือเนี่ยเรามีอะไรกันบ้างนะฮะ โดยที่หนังสือนะครับน้องๆที่เรากำลังมีอยู่นะตอนนี้ทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Lucky V แล้วก็ Lucky IV แล้วก็ Lucky ใช้ lucky อะไรเยอะแยะขนาดนั้นเอาเป็น coin ไปทุกคนแล้วก็มี damage สัตว์ระดับ 4 แล้วก็ coin ระดับ 4 กันนั่นเองนะครับน้องๆถ้าเกิดน้องๆเนี่ยทำการ reward มันทุกคนไปถึงระดับ 8 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการปลดล็อกอีกหนึ่งช่องกันนั่นเองหรือว่าใครนะคุณจะทำการซื้อ game pass เนี่ยน้องๆก็สามารถทำได้นะฮะกดปลดล็อกไปทุกคนโอ้โห Easy easy ครับน้องหนูเดี๋ยวก่อนเราก็ปลดล็อกไปอีกหนึ่งอันครับน้องชายพี่คิดว่าเราน่าจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆเราน่าจะสามารถทำการปลดล็อกได้เกือบทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามี damage แบบเยอะมากๆเลยนะปลดล็อกไปทุกคนอุ้ยเรามีเพชรตั้ง60,000เลยเหรอเนี่ยทุกคน <laughs> อะไรมันจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะทุกคนทำการปลดล็อกไปนะทุกคนอุ้ยแป๊บเดียวเองทุกคน150,000หรอครับน้องๆโอ้โห easy จัดอะผมบอกให้ทุกคนยืนแป๊บเดียวนี้พี่คิดว่าเราก็สามารถทำการปลดล็อกได้ถึงด่าน50เลยนั่นเองนะฮะใช่แล้วครับทุกคนตอนนี้นะมันสูงสุดแค่ด่าน50เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของเจ้าตัวด่าน area อื่นๆเพิ่มเติมเลยนั่นเองนะฮะอุ้ยตรงนี้ก็ยืนแป๊บเดียวทุกคนโอ้โหขอยืนฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับน้องเราจะทำการปลดล็อกในการเปิดไข่นะคน 34,000อุ้ย easy จัดครับน้องชายได้เพชรมาหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่ามันจะเกิดความ lag หน่อยๆนะครับน้องๆหลังจากที่เราเนี่ยมีสัตว์ที่มี damage เยอะมากมายขนาดนี้กันนั่นเองและนี่คนคือการ rebirth ครั้งที่2ของเรานะครับน้องๆถ้าน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่วิกด้วยบ๊ายบาย
My time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.